3 วิธีสร้างเงิน7หลักบนออนไลน์ ถ้าวันนี้คุณอยากรู้ว่าคนที่เขาสร้างเงิน7หลักบนออนไลน์เขาทำยังไง วันนี้ครูมี 3 วิธีมาให้พวกเราทุกคนที่คุณเอาไปลงมือทำแล้วมันจะทำให้คุณเป็นหนึ่งคนเลยที่สามารถสร้างเงิน7หลักหรือมากกว่านั้นได้บนออนไลน์ 1. สื่อ วันนี้คุณต้องมีสื่อเป็นของคุณเอง เพราะสื่อมันจะทำให้คุณพบปะกับลูกค้าของคุณหรือว่าที่ลูกค้าของคุณได้ มันทำให้คนเห็นคุณเยอะๆ และที่สำคัญวันนี้สื่อคุณต้องฟรี คุณไม่จำเป็นต้องไปจ้างคนนู้นคนนี้ให้ทำให้คุณออกมาทำเอง วันนี้คุณต้องเริ่มต้นเปิดช่องของคุณเอง ไม่ว่าจะเป็น TikTok Facebook YouTube หรือ IG คุณต้องมีสื่อเป็นของคุณเอง เมื่อคุณมีสื่อและทำให้คนเห็นคุณได้เยอะๆ มันจะทำให้คุณขายได้เยอะ ดังนั้นถ้าคุณทำให้คนเห็นคุณได้100คน คุณก็มีโอกาสขายได้100คน ถ้าคุณทำให้คนเห็นคุณ10,000คน คุณก็มีโอกาสขายได้10,000คน ดังนั้นคุณจึงต้องมีสื่อของตัวคุณเอง ที่จะทำให้คนเห็นคุณได้ทีละเยอะๆ มันจะสร้างโอกาสในการที่คุณจะขายได้มากขึ้น และทำให้คุณจับเงินหรือสร้างเงิน7หลักจากออนไลน์ได้ 2. สอน วันนี้คุณต้องออกมาสอนเพื่อโฆษณาตัวเอง เพื่อประชาสัมพันธ์ตัวเอง ให้คนรู้จักว่าคุณเก่งเรื่องอะไร คุณเชี่ยวชาญเรื่องอะไร มันจะทำให้คนจดจำคุณได้เมื่อรู้ว่าคุณเก่งเชี่ยวชาญอะไร และที่สำคัญคือมันทำให้คนเห็นหน้าคุณบ่อย เมื่อคนเห็นหน้าคุณบ่อยๆ เขาก็จะรู้จักคุณจำคุณได้จำแบรนด์คุณได้จำสินค้าคุณได้ มันจะทำให้คุณเป็นหนึ่งคนเลยที่ขายของได้ เพราะยุคนี้คนจะซื้อของจากคนที่เขาเชื่อใจไว้ใจและคนที่เขารู้จัก เมื่อคุณออกมาสอนเพื่อทำโปรโมทหรือทำการตลาดตัวเองทำให้คนรู้จักว่าคุณเก่งเรื่องอะไร คุณเชี่ยวชาญเรื่องอะไร หรือคุณเป็นเจ้าของสินค้าหรือคุณขายอะไร มันจะทำให้เขาต้องการคุณและอยากได้คุณ ถ้าสิ่งที่คุณออกมาให้สิ่งที่คุณออกมาสอน มันแก้ปัญหาให้กับเขาได้ ที่สำคัญคือมันจะสร้างความน่าเชื่อถือความไว้ใจให้กับตัวคุณว่าคุณมีตัวตนจริง คุณเก่งจริง คุณเป็นผู้เชี่ยวชาญจริง 3. สินค้า วันนี้ถ้าคุณต้องการอยากจะประสบความสำเร็จ คุณต้องมีสินค้าเป็นของคุณเอง มีแบรนด์เป็นของคุณเอง หรือขายสินค้าของคุณเอง เพราะถ้าวันนี้คุณขายสินค้าให้กับคนอื่น คุณจะรวยได้ยาก แล้วสินค้าจะเอามาจากไหน วันนี้การที่คุณจะผลิตสินค้า เมื่อคุณออกมาทำสื่อของคุณเอง ออกมาสอนทำให้คนรู้ว่าคุณเก่งเรื่องอะไร คุณออกมาแก้ปัญหาอะไรให้กับเขา มันจะทำให้คนชอบและรักในสิ่งที่คุณทำ ให้คุณผลิตสินค้าเกี่ยวกับสิ่งที่คุณออกมาสอน สิ่งที่คุณออกมาให้ความรู้ ขายมันจะทำให้คุณขายได้ เพราะเขาชอบและรักในสิ่งที่คุณทำ มันจึงทำให้คุณขายได้ และทำให้คุณประสบความสำเร็จได้เร็ว ถ้าวันนี้คุณยังไม่ได้ออกมาสร้างสื่อของคุณเอง ออกมาสอนเพื่อทำการตลาดหรือโปรโมตตัวคุณเอง ให้คนรู้จัก คุณอย่าเพิ่งไปผลิตสินค้า ไม่งั้นคุณจะเป็นหนึ่งคนเลยที่ขายไม่ได้ สุดท้ายคุณจะเลิกทำ